สตาฟฟ์แมนยูเผย 2 จุดอ่อนสำคัญที่ทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์นั่งสำรองพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ชี้ หากไม่แก้ส่อหลุดตัวจริงยาว ESPN สื่อกีฬาชื่อดังรายงานว่า สตาฟฟ์โค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ระบุสาเหตุสำคัญที่ทำให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังกัปตันทีมต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้ แม้แฮร์รี่แม็กไกวร์จะยังเป็น 11 ตัวจริงของทีมชาติอังกฤษ และทำผลงานได้ดีในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C ทั้ง 2 นัดที่ชนะอิตาลี 2-1 และชนะยูเครน 2-0 แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้รับการการันตีว่าจะกลับมาแย่งตำแหน่งในแผงหลังของแมนยูได้ ซึ่งเทนฮากนิยมใช้บริการราฟาเอลวารานจับคู่กับลิซานโดรมาติเนสมากกว่า และยังมีลุคจอที่ถูกหุบจากแบ็กซ้ายรวมถึงวิกเตอร์ลินเดเลอร์เป็นคู่แข่งอีกด้วย แหล่งข่าวระบุว่าสตาฟฟ์แมนยูยังกังวลกับคุณภาพการเล่นของแม็กไกวร์ซึ่งยังขาดการเคลื่อนที่ในเกมรับที่เป็นคุณสมบัติสำคัญของเกมฟุตบอลสมัยใหม่ รวมถึงมักจะดันขึ้นมาสูงจากปลายแผงหลังบ่อยเกินไปด้วย ซึ่งหากยังไม่สามารถแก้ไขทั้ง 2 จุดนี้ได้ ก็เป็นเรื่องยากที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมา ทั้งนี้ผลงานของแมนยูเริ่มมีแนวโน้มกลับมาลุ้นความสำเร็จมากขึ้น หลังจากดรอปแม็กไกวร์เป็นตัวสำรองโดยล่าสุดรั้งอันดับ 3 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีลุ้นโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า คว้าแชมป์คาราบาวคัพลีกคัพ เข้ารอบรองชนะเลิศ FA คัพและเข้ารอบ 8 ทีมยูโรปาลีก